ยินดีต้อนรับสู่ RoV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
กูลืมแล้วว่าไอ้เหี้ยตัวนี้ได้ไง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อ๋อตบ แล้วก็ดึงไอ้ไม่ใช่ความเร็ว
Yo, go with the flow.
อ๋อจำได้จำได้ละ อืม Baby good I am good
Stop! Wilting and blooming, the circle of nature.
แป๊บนึงครับกำลังลงไปครับ
Remember this lesson.
เลขหนึ่งอยู่ครับ โดน2-1แล้วครับเละแล้วครับกลัวเละแล้ว
Time is fair, but also ruthless.
โอ้ไม่กว้างว่ะชอบเลย เวคืนไปละ คุณอะไรครับ สวัสดีครับเธอนี่
นี่คือลูกศรของฉัน
ดันแม่งเลยดันดันดัน อ้าวไอ้เหี้ยนึกว่าอย่างนี้ แม่งเอ้ย
Double kill.
ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับที่พาไปตายด้วยครับ
Counterattack!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเธอรอเราแป๊บหนึ่งเวลสี่เดี๋ยวเราจะแบกเธอเอง เธอไว้ใจเราได้นะเว้ยหลังๆเราเธอเล่นกับเรา
There's no easy way
เราแค่ เล่นเล่นเฉยๆแค่
to grow.
แต่เราเริ่มไม่ไว้ใจเธอละ โอ้ย
An enemy has been defeated.
มึงยาวใช่ไหมไอ้สัตว์ เอ้าเอ้ยวันนี้เหมือนโหมดนั้นเหรอที่ว่ามันเลือกเองอะว่ามันจะยิงตรงไหนไง
Double kill.
มันต้องยืนนิ่งๆเหรอ skill มันอะ อ้าว ถ้าโมซ้ำสามมันนี่ไงมันสามารถเลือกได้ไงว่าเออจะยิงตรงนี้ตรงนี้
Defeated.
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวคอยดูอีกรอบ
Go. Go with
Ultimate.
เธอไปเอาหลังป้อมไป ไม่ต้องนะเธอ เธอไม่ต้องเดินมานะ อืมมันคูไม่ไปไปไปอย่ายุ่งกับแฟนกูอย่ายุ่งกับแฟนกู เนี่ย
You have been defeated.
เฮียทาร่าแทนที่ <laughs> วิ่งหนี ตอนแรกก็ตายแล้วตอนไม่เชิญตีอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Also
Slayer has been defeated.
เดี๋ยวเอาตีไว้วะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไว้ขึ้นมา ได้ไม่เหลือ
Wilting and blooming. The circle
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Bloodbath.
ไม่ใช่มันต้องอันนี้ เหี้ยเอ้ยเล่นไม่เป็นอีกชีวิต ไปหนีไป ไอ้เทลตัวไง
Dominating. Shut down.
ไอ้เฮียเอ้ยไอ้ด้วงมา
You have been defeated.
เก็บสอง สวย
An enemy has been defeated.
ไม่ได้สิเฮีย
Double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น เจ๋งเธอ
O de la nave, Sesukuvi.
แตกปะ แตกแล้วมาขึ้นมา มาแล้วครับเจ้าสองผม แต่ ถ้าเราโดนยับเราก็ตายนะเราบอกก่อนนะ
Time to branch out.
ไปเถอะ ไป ไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated.
สวยเธอสวยมากสวย เธอตายหาแล้วเหรอ อ๋อหรือว่าเธอยังไม่ตาย
Has been destroyed.
ตายหาแล้ว เอาไอเทลไปดิไอ้เหี้ยวงมันกว้างเกินอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาเทลไปเล่นไปแม่งวงมันกว้างเกินตีไม่โดนนี้อ่ะกูก็ตีแค่
ป้อมเรา กำลังถูกโจมตี
There's no easy way to grow.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยัดใหญ่เลยไอ้สัตว์ เนี่ยกูเห็น แป๊บนึงเธอเดี๋ยวตายฮะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
แค่ตายคู่เลย
Enemy double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เยียกลางสู้ๆกลางสู้
An enemy has been defeated.
ๆข้างล่างเนี่ยไอโก้โก้ไม่มีใครเล่นกับมึงหรอกมึงเล่นยาวๆเลยก็ได้นะไม่มีใครยุ่งกับมึงหรอก
Ultimate.
ป้อมเลน มังกรของเราถูก
Your tower has been
มันอยู่
โจมตี
destroyed.
บนกันหมดละลาล่าขึ้นบน
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Your team has destroyed a tower.
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วใช้ไงรู้แล้วรู้แล้วว่า
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ไปไหน สัตว์ เธอเธอเธอ
Time is fair, but also ruthless.
Bloodbath. An ally has been defeated.
ไปได้ฟอร์เรนเอาเฮียเอ้ยกำลังจะบอกว่ามาแบกกูทีเฮียตายหาเลย
Enemy kill. An enemy has been defeated.
ดันป้อมทีครับได้วะ ขอบคุณครับ
Dominating. Your team has destroyed a tower. Shut down.
เจ
Double kill.
Nice assist.
เดี๋ยวเจ้ฟ้าไม่ได้บอกเธอ เธอตายเท่าเราเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เธอตายเท่าเราเลยว่า
Go. Go
เดี๋ยวเธอมาเจอทาร่าดูทรงแล้วเยี่ยขึ้นไปฟอร์เรนว่าไงทอรินถอยมาดิ
with
อบดีรอยอะไรอะไรทำอะไรน้องผม เฮ้ย เปิดนันตีแม่งหน้าเลยครับเอาเอาเอามา เอา อืม I am good I am good I am good ไปแล้ว good good โอ้อันติก็โดนโอ้ยโดนตัวด้วยโอ้ ย
You have been defeated.
ตอนนี้อาสาระน้ำขานสุด
Onslaught.
ตายหาไรสัตว์ เหยียบเพิ่มเลือดจังเลยขยันเพิ่มเลือด
An enemy has been defeated.
เอ้ย อ้าวเดินตายโง่ๆงี้เลยเหรอ
An enemy has been defeated.
ไอ้โก้ว่าไงโก้ว่าไง อุ้ยโก้โอ้
Your team has destroyed a tower.
ยอด
Ultimate.
เฮ้ย เหี้ย คิว15เลดเก้เล่นคนเดียวเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยกูดูผิดใช่ไหม เลดเก้คิว15เล่นคนเดียวเนี่ย
Wilting and blooming.
ไอ้เหี้ยคิว 15เลดเก้มึงเล่นคนเดียวเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เอาตีหนาให้สัตว์คนตีหนา
An ally has been defeated. Onslaught.
ไปไปไปเลยนิดเดียว
An enemy has been defeated.
ไปเลยนิดเดียวครับอะไรทำอะไรทำอะไรโขกแม่งเลยสัตว์ บอมล่างไปบอมล่างกัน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  อืมตบเบ้า
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
แขนปะนี่ อืมอืมกูด้วยเป็นกูด้วยมานี่มาตาไล่ก็ตาไล่เลยมา มาเลยมา เอา
Ultimate. Shut down. Double kill.
อื ม คนหิวอ่ะนะ กูแทงให้มามาตีมาพวกมึงอ่ะลงคู่เลยมานี่มานี่ดิ ตีดิ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super
อ้าวแตก ใช่เหรอ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว